เวลาได้
ครับ
สองแปดห้า
อยู่บนฐานนี่เป็นทีมงาน
จุด
ศิษย์วัดป่าครับพี่น้องครับศิษย์วัดป่า
สองหก วินาทีครับสองแปดห้า
อยู่ลุ้นลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
จุดสองหกวินาที
กำลังแต่งเนื้อแต่งตัวครับพี่น้อง
ครับ รับทราบ
บั้งไฟตะไลแสน
นะครับ เวลาที่เป็นทางการของลูกปินแก้วนะครับ 285.26 วินาที
กุดหว้าครับพี่น้องครับอีกบ่นานก็จะเป็นบั้งไฟล้านแล้วครับพี่น้องครับ
ครับธงแดงยังขึ้นอยู่นะครับสำหรับศิษย์วัดป่า แล้วคิวต่อไปนะครับก็เข้าจ่อไว้เลยนะครับ เป็นเสี่ยวฮัก
ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้อง
อ่าเสี่ยวฮักเขียงไว้เลยนะครับ
เตรียมความพร้อมขั้นสุดท้าย
ศิษย์วัดป่าครับ
ประกาศยายจอยยายจอยสมเด็จ มาโฮมพอกหมองเก่าเด้อโฮมพอกเพิ่นเมื่อยน้ำหาแล้วยายจอยสมเด็จ
พวกไหนดูเนี่ย
โฮมพอกเพิ่นว่าจักหมองใดดอก
มันมีหลายพวกนี่ขณะนี้ก็ท่านผู้ชมนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแบบขออนุญาตชุดอปพลนะครับขบวนรถ VIP จะเข้ามาในลานนะครับ
อ่าครับพี่น้องครับลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
อำนวยความสะดวกด้วยนะครับ
บั้งไฟศิษย์วัดป่าครับพี่น้องครับบั้งไฟแสนตะไลแสนครับพี่น้องครับ
ครับทยอยออกแล้ว หลายคนที่กำลังเดินหนีนะครับหันหน้ากลับไปดู
อ๋อ โอเคครับพี่น้องครับ พาลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
เพราะว่าบั้งไฟนั้นกำลังจะเริ่มจุดแล้วธงเขียวขึ้นแล้ว
โอ้ขอดังพี่น้องครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ทำการจุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสองคน เราลุ้นนะครับว่าร่มจะกางสมบูรณ์หรือไม่
ฮัลโหล You come from Washington State, America.
ดู ดูร่มก่อนนะครับ